สวัสดีครับพี่น้อง อาหารฝ่ายวิญญาณก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในพระธรรมคาลาเทียบทที่ห้า ข้อที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เป็นสามข้อสุดท้ายของบทที่ห้าแล้วนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ ก็ได้เอาเนื้อหนังกับความอยาก และตัณหาของเนื้อหนังตรึงไว้ที่กางเขนแล้ว จากพระธรรมข้อนี้นะครับ อัครทูตเปาโลได้หนุนน้ำใจพี่น้องในแคว้นคาลาเทียว่าท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่ทรงเลือกสรรไว้ ท่านจึงเป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายพระคริสต์ ดังนั้นตัณหาของเนื้อหนังของท่านก็ได้ถูกตรึงไว้แล้วที่กางเขน โดยความเชื่อในพระคริสต์เท่านั้น ท่านทั้งหลายจึงจะมีชัยชนะต่อตัณหาของเนื้อหนังได้ และท่านได้อธิบายต่อไปในข้อที่ ยี่สิบห้า อีกว่า ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย ก่อนที่เราจะ ทำความเข้าใจกับพระธรรม ข้อที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับเราต้องมีความเชื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นได้ ทรงเป็นผู้พิพากษาความบาป และในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงเป็นกำลังให้กับผู้เชื่อในการที่จะต่อสู้กับการทดลองการล่อลวงต่างๆด้วย โดยผ่านทาง พระวิญญาณบริสุทธิ์ และพร้อมกันนี้นะครับ พระองค์ก็ได้ทรงสร้าง ให้ผู้เชื่อทุกคนนั้นมีชีวิตใหม่ เพื่อจะดำเนิน โดยพระวิญญาณของพระเจ้า และ อยู่ภายใต้การครอบครองของพระวิญญาณ บริสุทธิ์ เพื่อที่ จะเป็นจริงได้ในข้อที่ ยี่สิบหก เพราะในข้อที่ ยี่สิบหก ได้กล่าวว่า เราอย่าถือตัว อย่ายั่วโทสะกัน และอย่าอิจฉาริษยากันเลย โอ้พี่น้องครับนี่เป็นธรรมชาติของชีวิตของมนุษย์ทั่วไปที่จะต้องมีสิ่งเหล่านี้ แต่พระธรรมตอนนี้กำลังบอกว่า ถ้าพี่น้อง ดำเนินชีวิตภายใต้ การครอบครองของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ชีวิตของพี่น้องจะมีชัยชนะต่อสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเรียกว่า ความอยากหรือความต้องการของเนื้อหนัง นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า ปรารถนาที่จะให้ชีวิตของคริสเตียนทุกคนนั้น ดำรงอยู่ อย่างสง่างามเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นี่คือสังคมของคริสเตียน นี่คือสังคมของคนในฝ่ายจิตวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำ ตอนนี้นะครับ นอกจากจะหนุนใจพี่น้องในแคว้นคาลาเทียในเวลานั้นแล้ว พระคำตอนนี้ยัง หนุนใจผม และเชื่อว่า จะหนุนใจพี่น้องในวันนี้ด้วยเช่นกัน เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเรียกและทรงเลือกเราให้เข้ามาสู่ขบวนการนี้ด้วยเช่นกัน เราได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมคริสเตียน เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ของคนที่อยู่ในฝ่าย พระวิญญาณ ขอพระเจ้าเมตตา ที่จะปกป้อง ชีวิตของเราทั้งหลาย ให้ดำเนินชีวิตในความเชื่อ อยู่ภายใต้การครอบครองของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดไป จนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ